สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูต้นสอนศิลป์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนบ้านหนองโรงนะครับ จะมาให้ความรู้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในรายวิชาศิลปะนะครับ เป็นชั่วโมงที่หนึ่ง นะครับ ส่วนเนื้อหาที่คุณครูจะมาให้ความรู้ในวันนี้ นะครับ เป็น หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่อง เครื่องดนตรี นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบ นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเครื่องดนตรี นักเรียนจะต้องสามารถจำแนกได้ว่าเครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลงที่นักเรียนได้ยินนะครับ หรือ ได้พบเห็น นะครับในที่ต่างๆ เป็นเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากล นะครับ นักเรียนจะต้องมีความ สามารถนะครับ มีทักษะในการจำแนกประเภทของเครื่องดนตรีว่าเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากลนะครับ นอกจากนั้น จะต้อง รู้จักเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะครับ รู้จักวิธีการใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับ เมื่อ ที่ต้องเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งแล้วนักเรียนจะต้อง จำแนกได้นะครับ นะครับ ในชั่วโมงที่หนึ่ง เรื่องที่คุณครูจะมาให้ความรู้ในวันนี้คือเรื่อง ประเภทของเครื่องดนตรีนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรี ในที่นี้คุณครูแบ่งออกเป็น สองเรื่องนะครับ คือ เครื่องดนตรี ไทยนะครับ เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรี สากล นะครับ เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล ซึ่งในชั่วโมงแรกคุณครูจะพูดถึงประเภทของเครื่องดนตรีไทยก่อน นะครับ เครื่องดนตรีไทยความหมายของเครื่องดนตรีไทยก็คือเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่มีวิวัฒนาการนะครับและ พัฒนานะครับจน ใช้นะครับในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะไทย นะครับที่ไม่มีชาติไหนบนโลกนี้เหมือน นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ เป็นศิลปะชั้นสูง นะครับ ส่วนเครื่องดนตรีสากลนะครับคุณครูจะพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขออธิบายความรู้ในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีไทย ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนักเรียนลองดูรูปภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือเครื่องดีด ประเภทที่สองเครื่องสี ประเภทที่สามเครื่องตี และประเภทที่สี่เครื่องเป่า นะครับ เป็นสี่ประเภทเราเรียกติดกันง่ายๆนะครับจำง่ายๆว่าดีดสีตีเป่า นะครับดีดสีตีเป่ามีสี่ประเภทนะครับวิธีการจำแนกก็คือเราจำแนกจากลักษณะของการเกิดเสียงของเครื่องดนตรีนั้นๆนะครับแบ่งออกเป็นได้สี่วิธีการคือดีดสีตีและเป่านะครับ มาดูที่เครื่องดนตรีประเภทที่หนึ่งนะครับคือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด นะครับเครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ มีสายนะครับ วันนี้นักเรียนจะต้องสังเกตรูปร่างนะครับคร่าวๆของเครื่องดนตรีที่ครูนำมาให้ดูนะครับ วิธีการจำแนกว่าเครื่องดนตรีนั้นเป็นเครื่องดนตรีอะไร ประเภทใดนะครับวิธีการแรกเลยคือเครื่องดีดนักเรียนจะต้องดูก่อนว่าเครื่องดนตรีชิ้นนั้นมีสายหรือเปล่า นะครับ สายในที่นี้ก็คือสาย ลวดนะครับสายเชือกสายเอ็น นะครับหรือสายที่ทำจากไหมนะครับขึงตึงเพื่อทำให้เกิดเสียงนะครับตรงนั้นเรียกว่าสาย อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ กะโหลกเสียง กะโหลกเสียงนะครับกะโหลกเสียงก็คือคล้ายๆกับสิ่งที่อุ้มเสียงนะครับคล้ายๆลำโพง อุ้มเสียงให้เครื่องดนตรีนั้นมีความดังและกังวาน นะครับ ต่อไป ใช้นิ้วหรือไม้ดีด นะครับใช้นิ้วหรือไม้ดีดให้เกิดความสั่นสะเทือนที่สาย นะครับเมื่อเกิดการสั่นสะเทือนที่สายแล้วก็จะเกิดเป็นเสียงขึ้น นะครับข้อสังเกตของเครื่องดีดนะครับจำมาให้ดีนะครับมีต้องมีสาย นะครับมีสาย มี กะโหลกเสียงและใช้นิ้วหรือไม้ดีดสายให้เกิดการสั่นสะเทือนจนกลายเป็นเสียงนะครับนี่คือเครื่องดีด เครื่องดีดที่ครูยกตัวอย่างมานะครับก็คือจะเข้นะครับเครื่องที่หนึ่งคือจะเข้จะเข้ก็เป็นเครื่องใช้สายนะครับแล้วก็ใช้นิ้วดีดนะครับมี กะโหลกเสียงอยู่ส่วนนี้นะครับ สายอยู่ส่วนนี้ นะครับ ต่อไปกระจับปี่นะครับกระจับปี่คล้ายๆกับกีตาร์ของเครื่องดนตรีสากลนะครับขึงด้วยสายเช่นเดียวกัน นะครับเป็น สายเอ็นนะครับกระจับปี่ ก็มีลำโพง สำหรับ กล่องเสียงนะครับเป็นกะโหลกเสียงนะครับขึงด้วยสายนะครับใช้นิ้วดีดเหมือนกันต่อไปซึงนะครับซึง ในเครื่องดนตรีของภาคเหนือนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกีตาร์เหมือนกันนะครับมีกะโหลกเสียงอยู่ส่วนนี้นะครับแล้วก็ขึงด้วยสาย นะครับเป็นสายลวดนะครับ ใช้นิ้วดีดเหมือนกันนะครับนี่คือเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับเป็นประเภทแรกจริงๆมีเครื่องดนตรีประเภทดีดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับนี่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูสามชนิดก่อนนะครับ ต่อไปเครื่องดีดไปแล้วต่อไปเป็นเครื่องสีนะครับประเภทที่สองเครื่องดนตรีประเภทสีเครื่องดนตรีประเภทสี วิธีการสังเกตเลยก็คือใช้สายเหมือนเครื่องประเภทดีดนะครับแต่วิธีการเกิดเสียง เราจะใช้ วัสดุ นะครับที่เราเรียกว่า คันชัก นะครับคันชักก็คือ เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆกับคันธนูนะครับ คันชักเนี่ยจะขึงด้วยห่างม้านะครับหลายๆเส้นมารวมกันนะครับห่างม้าหลายๆเส้นมารวมกันขึงคล้ายๆธนูนะครับโดยเราจะใช้คันชักเนี่ยสีนะครับเสียดสีไปบนสาย สายอาจจะทำด้วยไหมเอ็นนะครับหรือเชือกเพื่อให้เกิด ความสั่นสะเทือนนะครับจนกลายเป็นเสียงนะครับจะแตกต่างกับเครื่องดีดนะครับเครื่องดีดเราใช้นิ้วดีดหรือใช้ไม้ดีดแต่เครื่องสายเครื่องสีนะครับประเภทที่สองเครื่องสีเราจะใช้คันชักนะครับไปเสียดสีกับสายทำให้เกิดเสียงนะครับ ชิ้นแรกซอสามสายนะครับดูตาม ซอสามสายคันชักอยู่ตรงไหนครับคันชักอยู่ตรงนี้ นะครับ ต่อไปซออู้นะครับซออู้ก็มีคันชักเช่นเดียวกัน นะครับสังเกตง่ายๆนะครับซอด้วงคันชักอยู่ไหนนี่ครับคันชัก สล้อมีคันชักเหมือนกัน นะครับ สังเกตดูนะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีที่ในตระกูลซอนะครับซอมีหลายอย่างซอสามสายซออู้ซอด้วง นะครับซึ่งแต่ละชนิดก็ให้เสียงแตกต่างกันแต่วันนี้จะให้ข้อสังเกตนะครับว่าเวลาเราดูรูปภาพหรือเราเห็นเครื่องดนตรีจริงๆเนี่ยนักเรียนสามารถแยกแยะได้จากส่วนใดของเครื่องดนตรีบ้าง ประเภทที่สาม เครื่องตีนะครับเครื่องตีคำว่าตีนี่ก็คือการกระทบนะครับของสองสิ่งนะครับทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเป็นเสียงอาจจะใช้มือในการเคาะหรือตีหรือจะใช้ไม้ในการเคาะหรือตีก็ได้นะครับซึ่งเครื่องตีเนี่ยเราแบ่งแยกย่อยออกเป็นสามประเภทนะครับแบ่งตามวัสดุที่นำมาทำนะครับเครื่องตีประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ นะครับนักเรียนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับเครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้เป็นส่วนประกอบนะครับหนึ่งระนาดเอกนะครับระนาดเอกผืนของระนาดเอกนี้ทำจากไม้ นะครับแล้วก็มีไม้ตีสำหรับเคาะอ่านะครับเครื่องดนตรีประเภทที่สองโกรงโกรงนี่ก็คือ คล้ายๆ ไม้ไผ่ นะครับวางไปในแนวนอนและมีไม้ตีเหมือนกัน นะครับ เครื่องดนตรีที่สามกรับนะครับคือไม้สองท่อนนะครับ ใช้มือสองข้างตีกระทบเข้าหากันนะครับนี่คือเครื่องดนตรีที่ ทำด้วยไม้นะครับเป็นประเภทตีซึ่งมีเยอะแยะมากมายมากมายที่สุดเลยนะครับในประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูสามชนิดนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้ ต่อไปเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ โลหะนักเรียน ทราบไหมว่าคืออะไรครับโลหะก็คือ วัสดุที่สามารถหลอมละลายได้นะครับคือจำพวกเหล็กนะครับทองเหลืองทองแดงนะครับซึ่งดนตรีไทยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นโลหะทองเหลืองนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือฉิ่งนะครับฉิ่งฉิ่งคล้ายๆกับฝาขนมครกนะครับทำด้วยทองเหลือง ตีเข้าหากันนะครับใช้สองมือตี สองโมง นะครับโมงใช้ไม้ในการตีให้เกิดเสียงนะครับทำจากทองเหลือง ต่อไปฉาบฉาบคล้ายๆกับฉิ่งนะครับแต่มีลักษณะของปากที่ กว้างกว่านะครับและบานออกมากกว่านะครับทำด้วยวัสดุโลหะทองเหลืองเช่นเดียวกันนะครับเครื่องดนตรีที่ทำด้วยโลหะในดนตรีไทยนะครับมีมากมายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูแค่สามชนิดนะครับ เครื่องตีที่ ขึงด้วยหนัง หนังในที่นี้คือหนังวัวหนังควายนะครับหนังแพะ นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเครื่องเครื่องตีที่ขึงด้วยหนังส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทกลองนะครับกลองเราจะขึงด้วยหนังทั้งหมดนะครับ ชนิดแรกที่จะยกมาเป็นตัวอย่างก็คือกลองทัดนะครับกลองทัดขึงด้วยหนัง นะครับเป็นหนังวัวนะครับเวลาใช้บรรเลงใช้เป็นคู่นะครับมีตัวผู้และตัวเมียนะครับเสียงของสองตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับต่อไปรำมะนาก็ทำด้วยหนังวัวนะครับหรือว่าหนังแพะหนังแกะนะครับต่อไปตะโพนนะครับตะโพนก็ขึงด้วย หนังวัวนะครับมีอยู่สองหน้านะครับ เครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนังนะครับจำแนกง่ายๆสังเกตง่ายๆนะครับก็คือเครื่องดนตรีประเภทกลองนั่นเองนะครับ ต่อไปเครื่องดนตรีชนิดที่สี่นะครับ เรา เรียนรู้มาสามประเภทแล้วคือเครื่องดีดสีตีและต่อไปนะครับคือเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับสังเกตง่ายๆนะครับเครื่องดนตรีประเภทเป่าก็คือเครื่องดนตรีที่เกิดเสียงโดยใช้ การ เป่าลมเข้าไปนะครับครูยกตัวอย่างมาสองประเภทนะครับคือปี่ในนะครับปี่ในเรา เป่าส่วนบนนะครับแล้วก็มีรูสำหรับปิดเปิดเสียงนะครับเพื่อให้ได้ระดับเสียงที่แตกต่างกันนะครับต่อไปขลุ่ยเพียงอนะครับขลุ่ยเพียงอก็เป่าลมด้านบนนะครับแล้วก็มีรูปิดเปิดเสียงเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้ระดับเสียง มีความแตกต่างกัน อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับเครื่องดนตรีบางชนิดที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพสั้นๆนะครับคือเครื่องดีดสีตีและเป่านะครับส่วน กิจกรรมใบงานที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะครับ คือการจำแนกประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับ คุณครูจะมีภาพ ของเครื่องดนตรีไทยครับให้ไหมในใบงานนะครับของนักเรียนทุกคนที่ได้แจกไปนะครับ ให้นักเรียน ดูภาพนะครับ ดูภาพของแต่ละเครื่องดนตรีนะครับ ที่คุณครูกำหนดให้และลองพิจารณาว่าเครื่องดนตรีที่ครูกำหนดให้นั้น เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด สีตีหรือเป่า นะครับ และเขียนลงนะครับในใบงานให้เรียบร้อยนะครับ และนำส่งครูต้นนะครับในชั่วโมงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ การเรียนรู้ในชั่วโมงแรกนะครับ คือเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับ ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังมาโดยตลอดนะครับ แล้วเราพบกันในคลิปที่สองต่อไปครับ สวัสดีครับ